ตำรวจแถลงเปิดชื่อ หก ผู้ต้องหาคดี The iCon Group แซมกันต์มินติดโผ ผู้เสียหายพุ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบ รายมูลค่าความเสียหาย สองร้อยหกสิบหก ล้านบาท เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการถึงความคืบหน้าในคดี The iCon Group ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงและได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างมาก เนื่องจากมีชื่อของเหล่าดารานักแสดงและผู้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ซึ่งทำให้กระแสการติดตามข่าวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พลตำรวจตรีโสภณสารพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องหาที่ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว โดยรายชื่อที่เปิดเผยในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้บริหารระดับสูงของบริษัท และดารานักแสดงชื่อดังรวมกันถึง หก คน ซึ่งแต่ละคนเป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงบันเทิงและธุรกิจ โดยหนึ่งในนั้นคือบอสพอล ซึ่งเป็นกรรมการบริหารของ The iCon Group นอกจากนี้ยังมีรายชื่อของดาราชื่อดัง ห้า คน ได้แก่แซมยุรนันท์ มินพิชยา บอสปีเตอร์ หมอเอกและกันต์กันตถาวร ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ด้วย คดีนี้เริ่มได้รับความสนใจอย่างมาก หลังจากมีการเปิดเผยว่าผู้บริหาร และดาราเหล่านี้ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อข้อกล่าวหาที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม ในเบื้องต้นแม้จะยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ แต่พวกเขาทั้งหมดถือว่าเป็นผู้ต้องหา ในกรณีนี้ตามขั้นตอนทางกฎหมาย ความเสียหายในคดี The iCon Group ได้รับการเปิดเผยว่ามีมูลค่ามหาศาลกว่า สองร้อยหกสิบหก ล้านบาท โดยจำนวนผู้เสียหายที่เข้าแจ้งความนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนพุ่งสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบ ราย ซึ่งคดีนี้ได้สร้างความเสียหายทั้งในแง่การเงิน และความเชื่อมั่นของประชาชนต่อธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน และการดำเนินธุรกิจรูปแบบเครือข่าย หรือธุรกิจออนไลน์ที่มีการชักชวนสมาชิกใหม่เข้าร่วมลงทุน พลตำรวจตรีโสภณกล่าวว่า กระบวนการสอบสวนในขณะนี้ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งจากพยานวัตถุที่ได้จากการตรวจค้นสำนักงานของ The iCon Group และจากการสอบปากคำพยานบุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง ซึ่งการสอบสวนจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและรอบคอบ เพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินการทางกฎหมายกับผู้กระทำผิดได้อย่างยุติธรรม นอกจากนี้ พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปราม ได้เสริมว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดำเนินการติดตามสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด โดยเฉพาะหลักฐานทางการเงินที่มีความซับซ้อนในการตรวจสอบ ซึ่งการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจลักษณะนี้ มักมีการเคลื่อนย้ายเงินทุนที่รวดเร็วและเป็นจำนวนมาก จึงต้องใช้เวลาในการวิเคราะห์และติดตามเส้นทางการเงินอย่างรอบคอบ ขณะเดียวกัน ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ เพื่อขยายผลการสอบสวนไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะไม่มีการละเว้นต่อผู้กระทำผิด และจะทำให้กระบวนการสอบสวนนี้ดำเนินไปอย่างโปร่งใส เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่ได้รับความเสียหาย คดี The iCon Group กลายเป็นประเด็นร้อนที่มีสังคมจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากมีชื่อของดารานักแสดง และบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงพัวพันกับคดีนี้ ผู้ต้องหาทั้งหกคนล้วนเป็นที่รู้จักและมีฐานแฟนคลับจำนวนมาก ซึ่งทำให้คดีนี้เป็นที่สนใจมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแต่ในแง่ของกฎหมาย แต่ยังเป็นการตั้งคำถามถึงความโปร่งใส และบทบาทของดาราที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่มีลักษณะฉ้อโกงหรือหลอกลวงด้วย อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการตัดสินหรือพิพากษาในเรื่องความผิดของผู้ต้องหาทั้งหกราย ซึ่งทั้งหมดต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมต่อไป โดยทางตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย และจะไม่ปิดบังข้อมูลใดๆต่อสาธารณชน คดีนี้เป็นหนึ่งในคดีที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของธุรกิจเครือข่าย และการลงทุนในยุคปัจจุบัน ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลได้หากไม่มีการตรวจสอบอย่างรอบคอบ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งติดตาม และดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคต ในส่วนของประชาชนและผู้เสียหาย ทางเจ้าหน้าที่ได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูล และความน่าเชื่อถือของธุรกิจที่เข้ามาชักชวนการลงทุน พร้อมให้คำแนะนำว่าไม่ควรรีบเร่งตัดสินใจลงเงินในธุรกิจ ที่มีลักษณะไม่ชัดเจน หรือสัญญาผลตอบแทนที่เกินจริง สำหรับคดี The iCon Group จะมีการติดตามความคืบหน้าต่อไปอย่างใกล้ชิด และคาดว่าจะมีการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายในเร็วๆนี้